นะครับ FC นะ มีหลายๆคนที่เขารอ ซักถามอยู่นะครับเรื่องราวต่างๆถ้าคุณไม่ได้เป็นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซักค้านแน่ๆนะครับ ถือว่ารอดไปแหละนะครับ แต่ไป กล่าว เขาไปเมื่อวานนี้จะไปไอ้อะไรนะ ไปรับสารภาพเนี่ยนะ ถ้าเขารับสารภาพมันคงไม่ได้เป็นดำเนินการมาสืบพยานอะไรหรอกนะครับ FC ใช่ไหม นี่ในนิทานเรื่องนี้นะครับ FC ก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าคนพวกนี้เขา คิดยังไงกัน เขาคิดว่าตัวเองเนี่ย มีโอกาสจะชนะ <laughs> แอดว่าเดี๋ยวดูไปแล้วกันครับว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะ เขาบอกว่าอย่างนั้น แต่แอดก็เชื่อมั่นนะครับว่าในกระบวนการเนี่ยมันต้อง มีการสืบสวนไต่สวนกันอยู่นะครับ ก็นี่แหละนะครับยังไงก็เข้ามาก็อย่าลืมมากดไลค์ให้ด้วยนะครับผม แม้แต่ ใช่ครับผมเขายังไม่ให้เข้าไปเป็นประจักษ์พยาน <laughs> เขายังงงว่าเอ้า ทำไมไม่ให้เข้าไปเป็นวันนี้ยังงงนะ ไหนบอกว่าได้รับหนังสือแล้วไง ให้เข้าไปเป็นไง งงไหม ตอนแรกคิดว่า เขาได้รับแล้วเหรอ แต่พอมาเรารู้วันนี้นะครับเห็นท่านทนายก็พูดนะครับว่าเขาไม่ให้ เขาไปเป็น <laughs> หมดคุณค่าเลยงานนี้นะครับ คุยซะอย่างดิบดีในนิทานเรื่องนี้นะครับคุยซะอย่างดิบดีว่า เขาจะได้เข้าไปเป็น เขาคงมั่นใจ 1,000,000% นั่นนะสินะครับเขาคงมั่นใจนะครับ จะไปมั่นใจอะไรที่ทุกงานที่เขาอะ FC ลองคิดเอาอะ ที่งานของเขาที่อยู่สี่กอนะครับงานของเขาในนิทานเรื่องนี้นะครับ เขาก็มั่นใจแบบนี้ทั้งนั้น <laughs> นะ เขาพูดเลยว่าที่ทำให้ช่างใหญ่โอ้ยใสๆเขาพูดอย่างเนี้ย เขาพูดมาตลอดนะครับ ก็เพราะว่าเขาจะเห็น เรื่องราวอะไรต่างๆล่วงหน้าหมดแล้ว ในคำพูดของเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ เขาชนะไม่ต้องกลัวใสๆ <laughs> ใสๆนะ FC ลองคิดดูที่ผลสุดท้ายเขาบอกยอมเขาไปเถอะ หนักจะได้เป็นเบาเขาว่างั้นนะ <laughs> ตายแล้ว นะ โม้ไม่มีที่ติจริงๆ FC นะครับ ใช่ครับ เขาตัดออกไปแล้ว FC เขาไม่ให้เข้าไปเป็นประจักษ์พยานแล้วนะครับเห็นไหม เขาก็คิดว่าเขา แล้วเขาเอาคำพูดมาจากไหนว่าเขาได้รับหมายได้รับเอกสาร ให้ไปเป็นพยานในเรื่องนี้ ในนิทานเรื่องนี้นะ เขาเอาความคิดจากไหน เขาตัดออกไปแล้ว เห็นไหม FC ลองคิดดูสิว่าเขาความมั่นใจมาจากไหน ตายแล้วเสียทรงนะเนี่ยโอ้โหให้หมดค่าเลยอ่ะ FC นะไม่ให้ค่าเลย <laughs> คุณค่าไม่มีเลยอ่ะนะ คุยซะอย่างดิบดีว่าจะได้ไปเป็นพยานนะครับคุยซะอย่างดิบดีเลยในนิทานเรื่องนี้ ที่ไหนได้ FC เขาตัดออกไปเขาเล็งเห็นโอ้ พยานนี่คงไม่มีความหมายอะไรนะครับเอามาอาจจะเสียในรูปดีก็ได้นะเอามา เขาคิดเอาเองเหรอ นั่นน่ะสินะครับเขาคิดว่าเขาคงได้เป็นไงเขาก็คุยซะใหญ่โตว่าโอ้ยเขาเล็ง ไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะเกิดแบบไหนจะเป็นยังไงนะ แล้วจะหาว่า ทางนี้เขาไป อะไร ย่องไปแอบไปไอ้รับข้อกล่าวหาคือหมายว่า รับสารภาพ เขาพูดเนี่ยเขาไปเนี่ยเขายังไม่ได้ให้ค่าเขายังไม่ได้โทรไปบอกเลยว่าเขาไปในเหตุการณ์อะไรยังไง เขายังไม่รู้เลยอะนะ <laughs> แสดงว่าเขาไม่ได้มีเอกสารไม่มีอะไรไปรายงานให้รู้เลยว่าที่เขาไปเนี่ย เพราะว่าเขาตัดออกไปแล้วไง FC เขาเลยไม่ได้สนใจว่าบุคคลคนนี้จะมีความสำคัญใดๆทั้งสิ้น เขาไม่ให้ความสำคัญนะเพราะฉะนั้นทางนั้นน่ะทางอัยการทางอะไรใน ทางศาลไทฟงอ่ะเขาก็จะไม่ได้ส่งหนังสือไปบอกว่าเขาจะนัดพร้อมยังไงอะไรยังไงนะนัดไป พูดคุยกันในเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็เลยไม่รู้เรื่องไง <laughs> ทางนี้ก็เลยมโนไปใหญ่เลยว่าโอ้น่าคงจะไปรับสารภาพนู่นนี่นั่นไปแล้วนะ ย่องไปคุยกับคนนั้นคนนี้ นะเขาคิดไปขนาดนั้นนะเพราะว่าอะไร เขาไม่ได้มีหนังสือแจ้งให้ทราบไง อันนี้ทางนี้ก็มโนไปใหญ่เลยนะครับ FC ว่าตัวเองเนี่ยได้รับ เลือกให้เป็นประจักษ์พยานนะ เห็นไหม เขาแสดงว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยบอกตรงนะครับงานนี้นะครับโอ้โหเก้อเลยนะ <laughs> คุยไว้ก่อนล่วงหน้าอย่างดีเลย คาดหวังเอาไว้อย่างดีเลย FC ที่ไหนได้นะครับ หลานย่านะครับสวัสดีค่ะ เห็นปลายางใช่ไหม นั่นแหละนะครับ คุยไว้อย่างดิบดีเลยว่าเขาจะได้ไปเป็นแต่สุดท้ายเขาก็โดนเทนะครับพี่ศรี เขาเรียกว่า ไม่มีความสำคัญ ถูกไหม เขาเล็งเห็นว่าเอามาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับไม่มีประโยชน์เลยเขาก็เอาออกไป แค่นั้นนะครับ FC แสดงว่าหมดคุณค่าไปแล้ว โม้ไว้ก่อน <laughs> โม้ไว้ก่อน แม้แล้วก็บอกว่าได้รับหนังสืออะไรนะครับถ้ารับได้หนังสือเขาคงจะให้เขาไปเป็นสิใช่ไหม อันนี้ขนาดเขานัดพร้อมกันเนี่ยเขายังไม่ได้ไปแจ้งให้เลย ไปแจ้งให้ทราบเลยว่าเอ้ยวันนี้เขาจะมีการนัดหมายนู่นนะแสดงว่าขานี้เขาไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องพวกนี้เลยอ่ะต่อไปนี้ก็คือเลิกเลย ก็คือรอฟังอยู่บ้านอย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาจะดำเนินการอะไรยังไงก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเพราะเขาตัดออกไปแล้วไง ตัดออกไปแล้ว ก็เลยไม่มี เรื่องราวอะไรที่จะต้องรับรู้เขาจะไม่มีจดหมายมาหานะครับ มีค่าสูงสูง แล้วน่าละ นั่นแหละนะครับก็ดูเอาเองแล้วกัน FC ก็คิดดูสิว่ามันยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ คุยก่อนหน้านั้นอ่ะคุยก่อนหน้าอุ้ยเดี๋ยวเขาได้เข้าไปเป็นแล้วนะครับนู่นนี่นั่นอ่ะ ที่ไหนได้อ่ะหนังสือเอกสารเขายังไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ เขายังไม่แจ้งเลยอ่ะเขายังไม่รู้เรื่องว่าเอาเขาไปอะไรกัน นะก็เลยมโนไปว่าโอ้เขาน่าจะไป อะไรนะเขาน่าจะไปรับสารภาพ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยนะเอาพูดง่ายๆเขาไม่มีเอกสารไม่มีอะไรไป แจ้งไง เขาว่ามโนอยู่บ้านอย่างเดียว ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ใช่ครับผมนะครับ ก็นั่นแหละเขาเอาคนที่เขาเห็นจริงๆไงใช่ไหมล่ะ เขาวุ่นวาย หนังสือห้ามใช่ไหมหนังสือห้ามบอกใช่ไหมบอกว่าห้ามเข้าใช่ไหม พอนอนฝันเอาค่ะ เขาก็ฝันเอาทั้งนั้นแหละเอาพูดง่ายๆ FC ขนาดไอ้ที่นี่อ่ะ เขายังบอกว่าใสๆเลย <laughs> ใสๆของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ฝั่งเรานะฝั่งเขานะครับใสๆเนี่ย ที่เขาทำมา พอเขาเห็นดูแล้วเนี่ย นะเขาดูอะไรหลายๆอย่างเขาบอกโอ้ยสบายคดีนี้จิ๊บๆเขาว่างั้นใสๆ <laughs> เป็นไงอ่ะ โอ้โห FC ก็เห็นนี่เห็นผลงานเขาไหมล่ะ ไม่มาเพราะอะไรล่ะเขาก็ไม่มีเอกสารไปแจ้งไง ณัฐนันท์เขาไม่ได้มีเอกสารไปแจ้ง เพราะว่าคือหมดแล้วต่อไปนี้ก็คือไม่เกี่ยวข้องเลยในตรงนี้ อ่ะใช่ไหมล่ะ200,000เลยใส ใช่นะครับดังนั้นเลยแหละ แพทก็ยังงงว่าอ้าวนี่แหละอันนี้เขาก็ยังมั่นใจอยู่ว่าโอ้เขาเนี่ยแน่นอน ใสๆโอ้โห เป็นไงอ่ะ ใสๆในนิทานเรื่องนี้นะครับโอ้เป็นยังไง ก็ไม่เคยไปให้ตั้งค่าอะไรตั้งแต่ ต้นจนเดี๋ยวนี้ใช่ไหม คือผลงานเราก็มีให้ชมกันอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะ FC นะในคำพูดของเขาเราก็มี เราใสๆเหรออย่างนั้นเลยมั้ย สวัสดีการทองแดงใช่ไหม สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับคุณ นพพรนะครับผม เกือบลืมเห็นหมาจรจัดไปทำ ไม่เหรอเขาก็ไปอยู่แล้วเอาไหนที่มันดังอ่ะณัฐนันท์เขาไปอยู่แล้วนะครับเขาก็ไปเรื่องมันก็เรื่องของเขาแหละ นะ หมอนก็ไม่เกี่ยวแล้ว คือถ้าไม่ได้เป็นประจักษ์พยานเขาก็ในนิทานเรื่องนี้นะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นะครับในเรื่องนี้นะถึงเขาจะเป็นผู้ร้องก็จริงอยู่แต่มันก็ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้นะ เขาไม่เกี่ยวข้องเลย ก็นั่นก็หมายความว่า ต่อไปนี้เขาคงจะไม่ได้งานไม่แจ้งไม่อะไรนะครับไม่เกี่ยว ก็แค่นั้นเขาเป็นผู้ร้องแต่ว่า เขาก็ไม่เอาเข้าไปเป็นไง ตั้งแต่ตัวเอง ก็ตั้งค่าตัวเองไว้สูงเกินไปว่า เขาได้รับเอกสารได้รับหนังสือเรียนเชิญไปแล้ว ว่า จะเป็นไอ้ส่วนหนึ่งนะครับในคดีนี้แต่กลับกลายเป็นการถูกถอนออกมานะครับ นั่นแหละนะครับก็เลยโดนตัดออกไปนะครับ แหมพูดไปก่อนซะอย่างดิบดีเลยนะ ว่าจะได้เข้าไปเป็น ประจักษ์พยานแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วต่อไปก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยจบข่าวเลย FC แล้วจะไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางภายในแน่นอนนะ FC นะ นะ จะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลยนะครับ ถอนออกเองเหรอ <laughs> จะไม่รู้นะ คือ ไม่รู้แหละถ้าเข้าไปเขาก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ คนที่เขารอซักค้านอยู่น่ะอีกเยอะเลย มันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันไปหมดแหละนะครับเขาไม่ไปเขาไม่เข้าไปนะก็ถือว่าดวงเขาดีแล้ว <laughs> ใช่ ก็ต้องไปทางนี้แหละนะครับคดีนี้แหละนะครับเดี๋ยวค่อยดูเอาแล้วผลงานเขาว่าดูผลงานเขาดีกว่า ดูผลงานเขาดูสิ เดี๋ยวก็ได้ดูกันแหละงานนี้ว่า จะคิดว่าผลงานก็จะโชว์มากแค่ไหนคิดว่าเขาใสๆอีกหรือเปล่า <laughs> นะได้ดูกันนะครับใสๆอีกหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูกัน แต่ผลงานที่ผ่านมาเราก็เห็นกันอยู่แล้ว พอเขาเห็น งานปุ๊บเขาบอกโอ้สบายสบายเขาว่างั้น ใสๆเขาจะพูดอย่างเงี้ย แล้วผลสุดท้ายเขาจะพูดยังไงเขาบอกเฮ้ย ยอมเข้าไปเถอะ หนักจะได้เป็นเบาเขาก็จะพูดอย่างนี้ตลอดนะ จบ คือจบค่ะใช่ไหมใช่ครับผมอย่างนั้นเลยนะครับจบคือจบแน่นอนแบบนั้นเลยนะครับคือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถึงคุณจะเป็นผู้ร้องในนิทานเรื่องนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกต่อไปนะครับ